สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Days of Planet Earth Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับมันเป็นเกมเอาชีวิตรอด แล้วก็ผสมด้วยแนวอื่นๆ อีกมากมายภายในเกมนะครับเรียกได้ว่ายำเกมก็ว่าได้นะครับมีทั้ง Survival RTS Strategy RPG นะครับในเกมนี้นะเรียกว่ามากันครบครันเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับคือณตอนนี้ก็เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะเดี๋ยวลองพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นเมืองของเรานะคือเกมนี้มันผสมหลายแนวเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาชีวิตรอดจากพวกเหล่าซอมบี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว RTS นะครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเมืองนู่นนี่นั่นนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็การต่อสู้ของเกมนี้จะเป็นแบบ RPG เนาะประมาณนั้นโอเค นี่ครับสร้างเมืองสร้างบ้านของ เรา
I've updated the game console.
ตัวละครก็จะ เป็น
Now we can utilize our fighting techniques to create a personalized combat menu.
กราฟิกเหมือนเกม Lost อะครับ ผมก็เรียกกราฟิกแบบนี้ไม่ถูกนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับมันนึกถึงเกม Lost ที่เขาชอบทำกราฟิกประมาณนี้ นะ
I don't need to become a hero.
นี่ครับนี่ก็จะเป็นสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ก่อนมาเก็บของ นี่ครับ ชึบ เก็บแบบทีเดียวแบบได้โคตรเยอะเลยนะมันจะเวอร์ไปนะครับตรงนี้ โอเค
Damn it!
skip เลย
Claude just texted me, but my reply won't send.
ทำการอัปเกรดครับ นี่ อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ
Mr. Claude is Marcia's house.
แล้วกด skip ได้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดพื้นที่ใหม่นะครับ
Covered in Xeno slime.
ตอนนี้ก็จะมีเหล่าซอมบี้ อยู่นะครับมันจะเป็นซอมบี้แบบน่ารักน่ารัก
Not to get technical,
นะ
You kept this thing for 8 years?
skip เลย มาทำการ ต่อสู้นะ ครับ
No wonder you're Principal Nord's favorite.
อันนี้เขาจะแนะนำนะครับ tutorial นะครับในการกำจัดในส่วนของตัวเนี้ยที่เป็นเหมือนเมือกอะไรสีชมพูเนี่ย ท่านผู้ชมครับเห็นปะ เขาก็จะแนะนำ ทีนี้เรามาต่อสู้นะกับซอมบี้นะครับ นี่มา อันนี้จะเป็นการต่อสู้อีกแบบหนึ่งแบบทั่วไปนะครับก็คือการโจมตีปกติ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นการต่อสู้แบบ RPG นะคือมันมีหลายแบบหลายแนวเข้าด้วยกันนะเกมเนี่ยผสมมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้มันสามารถจับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับนะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ ทำกัน โอเค ชึบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว skip ได้ไหม ได้ผู้ใดเอาได้คนนี้มานะครับ เอาอะไรให้สุนัข ไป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 ได้ใครมาโอ้โหสีเขียว เป็นแค่แบบชิ้นส่วนนะเอาไป เอาของดีๆหน่อยให้เครื่องเกมไปแล้วนะ โอ้โห เศษส่วนเศษส่วนอ่ะเอาของกินไปบ้าง จะได้อะไรมาหรือเปล่า โอเค ได้ตัวละครมานะครับถือว่าโอเคอยู่
Fascinating. You know, this is the first time
มาที่ทีมนะครับ
by a pack of dogs.
เราสามารถตัวละคร ใหม่ลงไปในทีมได้
We should be a search and rescue team.
แล้วกด save นะ ตามนั้น โอเคได้รับของนะครับ จัดการครับ นี่ โดดตัวนี้ก่อนได้ทรัพยากรมานะ แล้วตัวนี้ ไปสู้เลยนะครับ นี่อันนี้จะตัดฉากไปสู้แบบ RPG นะนี่ครับเข้ามาแล้วจะเป็นการต่อสู้ RPG แบบนี้นะครับเราจะใช้ธงใช้ทีมนะ โอเค นี่ครับแล้วทีนี้เราก็ใช้พวก skill โจมตีได้เลยไอ้ skill โจมตีมันจะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเราอะครับคือเราจะมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่นะ ไอ้น้องนกตัวเนี้ยอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ นี่ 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 จัดไปวัยรุ่นโจมตีกันไปโจมตีกันไป ฟึบนี่ นี่ โอเค victory นะครับผม จบเรียบร้อยแล้วแบบรวดเร็วนะคือค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับเดี๋ยวเราต้อง ฝ่าฟันเมืองพวกเนี้ยเนี่ยเมืองมันเต็มไปด้วย มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเมือกพิษหรืออะไรสักอย่างนะทำให้แบบกลายพันธุ์นะสัตว์ต่างๆก็ไม่สามารถอยู่ได้นะเนี่ยโดนไปละ ดูครับนี่กลายพันธุ์ครับ นี่ แล้วก็ทำให้พวกคนอะไรต่างๆกลายพันธุ์หมดเลยนะเดี๋ยวเรา skip ตรงนี้แล้วกัน
Man, screw this Xeno.
โอเค เฮ้ยเปิดได้เหรอ เอาการันตี epic อ่ะทำการจัดไป โบทสีม่วงนะครับขอตัวละครสีม่วงหน่อย นี่มาเหมือนล็อกมาอย่างแล้วว่า เราจะได้คนนี้ ไอ้สักทีหนึ่ง ชึบ ของดีมาแน่นอน โอ้โห โอเคมาจัดการตรงนี้ต่อนะครับ จัดการข้างๆก่อนเพื่อเราที่จะได้แบบเดินเข้ามาต่อสู้ได้ มาได้ยัง โอเค จริงๆบังคับเดินมาต่อสู้กับพวกนี้ก่อนก็ได้บ้องได้มังได้มัง นี่ครับทำการเก็บก่อน เก็บเร็วๆเซ่ จึ๊บ โอเค Battle Fight นะครับถ้าเป็นแบบนี้ตัดฉากเข้าต่อสู้แบบ RPG นะครับมันก็จะมีบางช่วงที่ เราได้ตีเองนะ สรุปมันก็เป็นเหมือนRTS ในธีม Survival นะครับแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายนะครับสามารถเรียกนกมาได้ <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงนะเฮ้ยเรียกนกมาต่อสู้นะครับ เป็นหนึ่งในสัตว์ตำนานของเรานะช่วงนี้แบบกำลังฮิตโปเกมอนใช่ไหมนี่ครับ จับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ ไอ้ โดนไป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  โดนเข้าไปนะครับโดนกันเข้าไป โอเคจบแบบรวดเร็วนะ คือธีมภาพมันแบบน่ารักน่ารักนะมันได้ตัวละครใหม่มาอีกละ ทำการเก็บทรัพยากรนะครับแล้วก็ทำการสร้าง นี่คือมันสร้างได้ค่อนข้างรวดเร็วนะเวลาถ้าสมมติว่าเรามีตัวทรัพยากรนะครับ เอาตัวละครลงไป
The hot springs as good as
มาทำงานที่นี่ลูกพี่
when it.
โอเค ผลิต ชึบชึบ อันนี้จะเป็นรูปแบบการเล่นของตัวเกมนะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูว่ามีระบบอะไรกันบ้างนะเกมนี้มันจะมี world ข้างนอกด้วยเดี๋ยวเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็น quest ภารกิจนะครับอย่าลืมดูที่จดหมายด้วยนะ เผื่อมีของต่างๆหรือว่ามีปฏิบัติการนู่นนี่นั่นนะครับเราเข้ามาดูได้แล้วก็มาดูเมนูแรกกันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเมนูสัตว์เลี้ยงนะครับนี่อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เรามีนะครับก็คือตัวนี้น้องนกตัวนี้นะครับมีหลายระดับนะจริงๆอ่ะตัวสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มี skill นะบอกด้วยว่าทำ damage แบบไหนนะครับทำเป็นแบบ multi นะครับแล้วก็เป็นสายแท้งนะเรียกออกมาอยู่ข้างหน้าค่อนข้างดีนะ สามารถทำการเพิ่มในส่วนของตัวเลเวลต่างๆได้อีกนะครับ แต่เราไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะจริงๆสัตว์เลี้ยงมีหลายตัวนะมันโชว์ได้ไหมเนี่ย หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูกระเป๋านะครับมีพวก EXP ต่างๆนะครับมีการเร่งความเร็วเนาะแล้วก็ item ต่างๆที่เป็นของนะ อันนี้ไข่นะครับ open เลย เปิดดิ นี่ครับอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่
These are buzzers. As you can see, the Xeno has mutated their stingers.
โอเค เอาเข้าทีมนะครับมันต้องเอาเข้าทีมก่อนนะ นี่ครับ คือสัตว์เลี้ยงต้องมีเทรนเนอร์นะครับ <laughs> คือเขาจะอยู่เป็นคู่นะเวลาเรียกออกมามันก็จะเป็นคู่เป็นคู่อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม น่าสนใจไหม อันนี้ก็จะเป็น support team เฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็น ฮีโร่นะครับฮีโร่ที่เรามีนะครับสามารถทำการ
I don't need to become a hero. I just need to protect
อัปเกรดเพิ่มเลเวลนะ ครับเพื่อเพิ่ม
I care.
status ของตัวละครนะครับเวลาที่ไปต่อสู้นะครับจะได้ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นได้ นะก็มีอีกหลายตัวนะ
It's the end of.
ภาพมันแบบ
All right. I honestly.
ออกแนวแบบเนี้ย ผมว่ามันสวยดีนะกราฟิกสไตล์เนี้ยแต่ผมเรียกไม่ถูกนะ ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นกาชานั่นเองผู้ชมครับ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบเรามีชิ้นส่วนตัวนี้เรามาแลกนะ มีแลกสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยว่ะ เสือเสือพี่เสือ นี่แล้วก็มีของขายนู่นนี่นั่นนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ